มารู้จักสมุนไพรกันเถอะครับ
ด้วยสรรพคุณเด่นของฟ้าทะลายโจรที่ทั่วโลกยอมรับจึงเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่ติดตลาดและคุ้นหูคุ้นชินในกลุ่มผู้บริโภค แต่บางคนอาจจะบอกว่ากินฟ้าทะลายโจรแล้วไม่เห็นผล สิ่งเหล่านี้เรามีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญ ที่จะมาแนะนำวิธีใช้ฟ้าทะลายโจรและเกิดผลดีต่อสุขภาพอย่างจริงจัง รวมถึงข้อควรรู้เกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรเมื่อมีอาการเป็นหวัด เจ็บคอ และมีไข้
ฟ้าทะลายโจรเนี่ยก็มีสรรพคุณในการ บรรเทาอาการของโรคหวัดเจ็บคอ รวมทั้งในบัญชียาหลักแห่งชาติยังมีข้อบ่งใช้ในเรื่องของ การบรรเทาอาการท้องเสีย ในกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีนโยบายเลยว่าส่งเสริมให้ใช้ฟ้าทะลายโจรเขาใช้คำว่า first line drug ก็คือเหมือนถึงว่าให้แพทย์เนี่ยนึกถึงยาตัวนี้เป็นตัวแรก ก็เนื่องจากว่าผู้ป่วยเป็นหวัดบางทีเข้าไปที่ร้านขายยาเนี่ยยาที่ได้เนี่ยจะกลายเป็นยาปฏิชีวนะ ซึ่งเป็นยาที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกกับโรคเลย เพราะว่าหวัดเนี่ยมันเกิดจากเชื้อไวรัสอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบันหรือยาสมุนไพรชนิดไหนก็ตาม มีข้อควรระวังที่อาจเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่ายาสมุนไพรอาจน้อยกว่าสารสังเคราะห์จากโครงสร้างทางเคมี ผู้ที่ไม่ควรใช้เช่น สตรีมีครรภ์ ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำ ผู้ที่เคยมีประวัติเป็นโรคหัวใจรูมาติก ผู้ที่มีอาการเจ็บคอเนื่องมาจากการติดเชื้อ ติดเชื้อแบคทีเรียและมีอาการรุนแรง เช่น มีไข้สูง มีอาการหนาวสั่น มีหนองในลำคอ กลุ่มนี้ควรเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
การใช้ฟ้าทะลายโจรให้ได้ผลดีนะคะควรจะทานทันทีที่เริ่มมีอาการ เพราะว่าการออกฤทธิ์ของฟ้าทะลายโจรนี่คือไปกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
แล้วคุณจะรู้จักเชื่อมั่นชอบและใช้สมุนไพรไทยครับ